ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูปลาตัวใหญ่ ได้มาจากเพื่อนข้างบ้านนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า จะทำอย่างไรกับปลาตัวใหญ่ตัวนี้นะจ๊ะ และจะมีเมนูอะไรเกิดขึ้นบ้างนะจ๊ะสำหรับปลาตัวใหญ่ๆจากท้องทะเล เราก็ไม่รู้จักเหมือนกันว่าชื่อปลาว่าอะไรนะจ๊ะ เดี๋ยวเราต้องไปพิสูจน์ว่า สามารถทำอะไรได้บ้างนะจ๊ะ ครั้งแรกกับการทำปลาตัวใหญ่ๆนะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปชมกันแบบเร็วๆนะจ๊ะทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเราจะ ไปล้างให้มันดีๆก่อนนะจ๊ะปลาเขาบอกว่าจับมาสดๆจากทะเลนะจ๊ะ ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันนะจ๊ะ ว่า จะได้ตามจุดประสงค์ที่ทำหรือเปล่า เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกเลยนะ ไม่เคยทำปลาตัวใหญ่ขนาดนี้นะจ๊ะทุกคน ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ โอเค มีดใช้ได้อยู่ รับชมไปเรื่อยๆนะจ๊ะว่าจะสำเร็จหรือไม่กับการหั่นปลา ทำโดยไม่รู้ว่าถูกวิธีหรือไม่นะจ๊ะทุกคน
ดีเจเกียร์
กับคนที่มันหมดใจ เมื่อหมดเวลาก็ไป จะเศร้ากันไปทำไมมันไม่ได้มีใครตาย เคยใช้ชีวิตแบบไหนก็ทำมันไปแบบนั้น เพราะความรู้สึกของเราตอนนี้นั้นมันไม่ต่างกันก็ไม่ต้องวัดกันจากเดิมพอได้กันแล้วก็ต่างคนก็ต่างเมินไม่แค่ใครแล้วก็ต่างคนก็ต่างเดิน จะไปทางไหนให้ไปเถอะไปเลยเชิญแก้วนี้ให้รักห่วยแตกจะเมามันก็ไแปลกๆจะคุยค่อยคุยตอนเช้าตอนที่เมา ก็แค่ความโสดมันกลับมาอีกครั้ง ไม่มีเขาก็ไม่ตายตัวฉันเชื่อว่าอย่างนั้น ฉลองกันไปคืนนี้จัดกันไปให้พอดี แล้วเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้ทำให้ดีกว่าที่เคย ก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้ง ถ้าคนมันรักเราจริงคงไม่ทิ้งไปอย่างนั้น จะคิดมากไปทำไมเราทุกคนก็เหมือนกัน ลองโสดไปสักหนึ่งปีรอให้ใจคนที่ดี ต้องมีสักวัน
หน้าหนาวมาในหัวใจยังว่างก็โสดอีหลีบ่แม่นเศรษฐีหัวใจห่างห่างถึกทิมถึกวางสิมีผู้ใดมาเอาใจไปรักษา จะถามหอดความเราเพราะไอ้บ่เคยไปลอกไปบ่เคยสิไปเสียใจที่ผ่านมาก็ถือแต่เขาตาปาทิมโชคมันบ่เข้าข้างคนมีบุตรกรรมบางคือสร้างมาเป็นตาสร้างแต่สูโสดอีกปีก็คือสิบ่เป็นหยังเป็นตาสร้างว่าหาตามหาผัวและอีสันสโลที่บักพี่ยัง
แค่ความโสดมันกลับมาอีกครั้ง ไม่มีเขาก็ไม่ตายตัวฉันเชื่อว่าอย่างนั้น ฉลองกันไปคืนนี้จัดกันไปให้พอดี แล้วเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้ทำให้ดีกว่าที่เคย ก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้ง ถ้าคนมันรักเราจริงคงไม่ทิ้งไปอย่างนั้น จะคิดมากไปทำไมเราทุกคนก็เหมือนกัน ลองโสดไปสักหนึ่งปีรอให้ใจคนที่ดี ต้องมีสักวัน ต้องมีสักคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างเรา ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่เห็นแม้เพียงเงา ในวันที่เราเสียใจ จะเปลี่ยนชีวิตเราไป แค่ว่าตอนนี้มันท้อแต่เธอต้องเริ่มต้นใหม่ก็เช็ดน้ำตาสิก็ลุกขึ้นมาเดมาโยกย้ายให้คนที่ตายจากใจเดวันเวลาจะเป็นตัวบอกทุกอย่างว่าคนคนนั้นคือคนที่ใช่และพร้อมจะเดินร่วมทางจะไม่มีวันที่เธอต้องกลับมาเสียใจเหมือนในวันเดิมที่พลาดกันเพราะเขาเป็นครึ่งชีวิตที่เข้ามาคู่กันจนวันสุดท้าย
แค่เขาบ่ฮักบ่สนบ่แคร์บ่ได้ใส่ใจ แค่คนใจร้ายบ่ฮักกันจริงมาทิ้งมาปาหลอกลวงแล้วก็หายไป อย่าไปสนอย่าไปแคร์อย่าไปใส่ใจยกแก้วมันจะลองดีใจ Nobody ใครตะโกนให้ดังๆกูยังไม่ตาย
ก็แค่ความโสดมันกลับมาอีกครั้ง ไม่มีเขาก็ไม่ตายตัวฉันเชื่อว่าอย่างนั้น ฉลองกันไปคืนนี้จัดกันไปให้พอดี แล้วเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้ทำให้ดีกว่าที่เคย ก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้ง ถ้าคนมันรักเราจริงคงไม่ทิ้งไปอย่างนั้น จะคิดมากไปทำไมเราทุกคนก็เหมือนกัน ลองโสดไปสักหนึ่งปีรอให้ใจคนที่ดี ต้องมีสักวัน
ทุกคนหั่นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ เนื้อเขาเหมือนปลาขูดเลยทุกคน เนื้อนิ่มมากเลย ขูดง่ายแต่ว่าหนังเขาเหนียวมาก ก็จะได้ชิ้นใหญ่ๆนะจ๊ะ ดีว่ามีดเหล็กคมเลยแล่ได้ดีอยู่นะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูว่าจะได้เป็นเมนูอะไรนะ เดี๋ยวเราจะขูดไว้นะจ๊ะ ขูดขูดขูด แล้วเราก็จะเอาหนังไปทอดหรือไปย่างก็ว่ากันไปนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเราขอตัวไปขูดเนื้อปลาก่อนนะจ๊ะ แล้วเราไปชมว่าจะเป็นเมนูอะไรต่อไปนะจ๊ะทุกคน นี่ไงทุกคน ขูดไปเยอะแล้วนะจ๊ะ ก็จะมีเนื้อปลาติดอยู่ที่หนังปลาอีกเนาะ เดี๋ยวเราก็จะขูดเสร็จไปเรื่อยๆ นี่ เรียบร้อยจ้ะ ก็เหมือนเนื้อปลากายแต่ว่าชื่อเขาไม่ใช่ปลากายนะจ๊ะ สงสัยจะเป็นตระกูลเดียวกัน เดี๋ยวเราจะนำเนื้อขูดที่ได้แบบนี้แหละ ไปนำเสนอเมนูตำตำตำนะจ๊ะ เราจะเอาไปตำลงครก เพื่อที่จะเป็นเมนูทอดมันแหละ แต่ทีนี้ทอดมันก็ไม่รู้ว่าจะเป็นดั่งที่เราต้องการไหม มันจะเหนียวไหมนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเราจะตำไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อจะละเอียดนะจ๊ะ ครั้งแรกกับการแล่ปลาตัวใหญ่ๆแบบนี้ แล้วเราก็จะนำเสนอเมนูหลากหลายนะจ๊ะทุกคน ปลาตัวใหญ่จริงๆอ่ะ ใหญ่มาก ก็จะได้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นค้างคืนไว้นะจ๊ะ แล้วเราจะลองนำมาทอดว่า สูตรที่เราทำมามันจะได้หรือเปล่านะจ๊ะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าชนิดของทอดมันมันจะเหนียวไหม และเนื้อปลามันจะทำแบบนี้อร่อยไหมนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะลงทอดในกระทะดูนะจ๊ะ อยู่บ้านเราเรียกว่า ศรีราชา